สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ MESISE นะครับกับผมนิติคุณ ยุกตะนันท์วันนี้ผมจะมาสอนโปรแกรม 123D Cache นะครับหรือว่าจับนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเคยโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของในแฟนเพจนะครับก่อนหน้านี้ อาจจะงงว่านี่คืออะไรนะครับหรือว่ารูปนั้นคืออะไรผมแค่ถ่ายแล้วก็รีทัชหรือเปล่า ลองดูนะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับเราสามารถ ดูได้ทุกด้านนะครับนี่ไปกินหมูกระทะแล้วต้องมีการเทส นี่เป็น 3D นะครับ มีความสวยงามและเกือบเสมือนจริงครับนี่คือถ่ายไม่กี่ภาพเอง โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้โปรแกรมนี้กันดีกว่านะครับก็อธิบายง่ายๆครับโปรแกรมนี้เป็นการถ่ายภาพ นะครับเป็นการถ่ายภาพ หลายๆมุม โดยนี่คือภาพตัวอย่างที่เราทำนะครับก็คือถ่ายภาพ โดยใช้ iPhone หรืออะไรก็ได้ถ่าย นี่ถ่ายแค่3ภาพเองนะครับเนี่ย ได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับเหลือเชื่อจริงๆ ถ้ามองมุมอื่นอาจจะดูตลกนะครับเพราะว่า กล้องหรือว่าโปรแกรมเนี่ยมันจับได้แค่นี้แต่ก็ถือเป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์นะครับที่มันสามารถสร้าง texture แล้วก็ ทุกๆอย่างออกมาให้ดูเกือบเสมือนจริง ไม่ต้องปั้นอีกต่อไป นะครับเรา ก็ ไปโหลดโปรแกรมนะครับที่เว็บ 123dapp.com นะครับไปที่แอปแล้วก็เลือก 123D Cache ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้นะครับก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้เลย 78 เมกะไบต์เอง นะครับ